ตูน บอดี้สแลม เปิดเหตุเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ถึงขั้นปรึกษาทนายเรื่องมรดก พร้อมตอบปมจะแขวนไมค์หรือไม่ ตูน บอดี้สแลม คุณพ่อร็อกเกอร์ วันนี้มาเปิดใจครั้งแรกหลังจากเข้ารับการผ่าตัดใหญ่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่บริเวณคอ พร้อมอัปเดตความน่ารักของลูกๆทั้งสอง น้องทะเลกับน้องเวลา ที่ตอนนี้พ่อตูนหลงรักลูกหนักมากๆ ภรรยาอย่างคุณก้อยรัชวิน ยังบอกอีกว่าเป็นคุณพ่อสุดอบอุ่นไม่เคยบกพร่อง ขอเคลียร์ชัดๆหลังทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ เตรียมหยุดร้องเพลงแขวนไมค์จริงหรือไม่ ตูน บอดี้สแลมบินจากภูเก็ต เพื่อออกรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมบอกว่าต้องขอบคุณรายการที่ให้เกียรติผม ผมเป็นคนคุยไม่เก่งกลัวทำรายการไม่สนุกครับ ให้เหมือนอยู่บ้านช่วงนี้อยู่บ้านไม่ค่อยได้พูดด้วยเพราะอะไรพูดไม่ได้หัวเราะสองคนน่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็หัวเราะ เรียกว่ารู้เขารู้เราเรากำหนดจังหวะของตัวเอง ชีวิตช่วงนี้สนุกสนานกับการเลี้ยงลูก และก็สนุกสนานกับการทำงานอย่างที่พี่ๆทุกคนรู้ เราย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ต วิถีชีวิตหรือการทำงานก็เปลี่ยนจุดเริ่มต้นแล้ว ธรรมดาเราทำงานกรุงเทพก็เริ่มต้นจากกรุงเทพ แต่ตอนนี้เราอยู่ภูเก็ต วิถีชีวิตการทำงานก็เริ่มที่ภูเก็ต การเดินทางการวางแผนของเรา พอเราไม่อยู่กับเขา เราต้องจัดแจงยังไง ก็อยู่ในกระบวนการของการปรับจัดวางให้มันดีที่สุด ผมกับน้องก้อยชอบไปทะเลอยู่แล้ว เวลาว่างก็ไปเที่ยวทะเลกันชอบบรรยากาศของทะเล แต่เหตุผลที่ตั้งชื่อลูกว่าทะเลและเวลา มันมีเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากเลยของทีโบนชื่อทะเลและเวลา ตั้งแต่เด็กเป็นเพลงที่เยียวยาจิตใจเราในวันที่แย่ๆให้มันดีขึ้นไปด้วยเพลงนี้ พอมีลูกก็โอเค คนหนึ่งชื่อทะเลและอีกคนหนึ่งชื่อเวลา เราคิดว่าตั้งแต่แรกว่าไม่รู้ว่าอีกคนจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เวลามันค่อนข้างกลางๆ ให้กับผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ ก็เลยคุยกับน้องก้อยว่าเป็นชื่อนี้ก็แล้วกัน ตั้งใจมีลูกคนที่สองให้ครบชื่อเพลงไหมทะเลและเวลามันก็ไม่ได้เชิงว่าอยากจะมีสองคนให้เต็มชื่อเพลง มันเป็นแค่เรื่องที่บังเอิญ และอะไรต่างๆ ที่ไม่ได้ถูกวางแผน แต่คงไม่มีคนที่สามแล้วคงมีแค่นี้ น้องทะเลตอนนี้2 ขวบกับ10 เดือนแล้ว ส่วนน้องเวลาก็9 เดือนแล้ว พัฒนาการทั้งสองคนก็ดี ผมว่าทั้งคู่เป็นเด็กยิ้มง่ายหัวเราะง่ายอารมณ์ดี น้องทะเลนั้นมีแววศิลปินหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ช่วง2 ขวบนิดๆถือไมโครโฟนมีเพลงของเขาที่ชอบร้อง เขาตามไปเชียร์ผมที่คอนเสิร์ต หลังคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมาที่ Impact เขาไปเชียร์ทั้ง3 รอบ หลังกลับไปบ้านเขาก็จะมีกีตาร์ของเขาแล้วก็เล่นทั้งวัน และตะโกนเหมือนเราตะโกนบนเวทีเลย ถามว่ามีร้องเพลงของบอดี้สแลมไหม เขาชอบเพลงชื่อปรากฏการณ์ผีเสื้อเราถามเขาว่าร้องเพลงอะไรจะขอเพลงอะไรเขาบอกปรากฏการณ์เพลงพี่โจอี้เขาเป็นคนไวเรื่องจังหวะ อย่างผมไปร้านอาหารอุ้มเขาอยู่ร้านอาหารเปิดเพลงมาเบามีจังหวะเขาก็ขยับตามจังหวะก่อนผมได้ยินอีกซึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยจะไปอยากเป็นอะไรลูกสาวร้องเพลงพี่ตูนหรือเปล่าเราก็คิดว่าเขาร้องแต่หลายคนคิดว่า เขาเบ่งอึแล้วก็หัวเราะเขาก็แอะแอะอ้าหลังหน้าเริ่มแดง ถามว่ามีลูกสาวเราห่วงไหมก็ตามวัยเนาะผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนพอมีลูกสาวต้องไว้หนวดไหมหรือยังไงเดี๋ยวเราได้เรียนรู้เองแต่ผมว่าผมชิลนะตอนนี้ แล้วก็หัวเราะ8 ปีค่อยมาถามใหม่ พี่ตูนใช้เสียงสองในการเล่นกับลูกคุยกับลูกหรือเปล่าเวลาเราเล่านิทานหรือร้องเพลงก็ตามผมไม่มั่นใจในตัวเองเสียงที่เราใช้มันโอเคไหมต้องอยู่ต่อหน้าลูกเสียงสองจะมาเองครับเวลาที่เลี้ยงลูกที่ยากที่สุดก็คือก่อนมีลูกผมตั้งไว้เลยว่าจะไม่ตามใจ ผมจะเป็นคนดุให้เขามีระเบียบวินัยให้เขาเรียบร้อยนู่นนี่นั่นพอมีลูกผมตามใจยับเลย หัวเราะมันไม่สามารถจริงๆที่จะต้านทานความน่ารักของเขาความอ้อนของเขามันกลับกันเลยคุณแม่เขาเป็นคนที่เป็นตำรวจของที่บ้านมันยากมากเลยครับเขาจะมีเรื่องการกินต้องกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินขนมจะกินขนมได้ก็ต้องมีข้อแม้ว่าต้องเป็นเด็กดี กว่าจะได้ของแต่ละชิ้นแม่เขาจะมีระเบียบอย่าเพิ่งซื้อของเล่นให้นะต้องให้ลูกรู้สึกว่าทำอะไรแล้วถึงจะได้มีกำหนดเวลามีขั้นมีตอนมีข้อแม้มีกฎแต่เราคือผู้แหกกฎแล้วก็หัวเราะซึ่งเขาไม่รู้ครับตอนนี้ทะเลรู้แล้วว่าเวลาอยากได้อะไรจะมาหาพ่อ ถ้าเราอยู่ด้วยเขาจะงองแงเป็นพิเศษเขารู้ว่าเขาได้อะไรจากเราวันนี้ก็ปรับทุกการเลี้ยงลูกเหมือนเห็นภาพตัวเอง ถ้าเราผิดขั้นตอนบางทีก็กลายเป็นคนดุๆไปบางทีก็นั่งซึมเป็นส้วมเลยแล้วก็หัวเราะความในใจที่อยากบอกพี่ก้อยคือผมขอโทษละกันนะคะคือเป็นคุณพ่อไมโครเวฟไม่ว่าเป็น ไปทำงานไกลแค่ไหนดึกแค่ไหนก็จะหา flight กลับภูเก็ตให้เร็วที่สุด ผมจะเลือก flight เช้าที่สุดไม่ว่าคืนนั้นจะเลิกลงจากเวทีได้นอน ตีอะไรก็ตามจะเลือก flight ที่ได้กลับไปหาทุกคนเร็วที่สุดเราไม่อยากพลาดทุกๆประสบการณ์ที่เราเห็นเขาเดินเข้าโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปรับกลับจากโรงเรียนทุกวันเป็นความพิเศษหมดครับพี่ตูนตอบว่าบ้านนี้ซื้อไว้นานแล้วเป็นหลังที่ ชอบลงไปซ้อมวิ่งตอนนั้นบ้าวิ่งมากเป็นเวลาว่างจากทัวร์คอนเสิร์ตก็ชวนน้องก้อยลงไปซ้อมกีฬาไปพักที่ภูเก็ตจนสุดท้ายตัดสินใจซื้อบ้านหลังเล็กๆไว้เมื่อ 7-8 ปีก่อนเวลาไปจะได้ไม่ต้องไปนอนโรงแรมเก็บไว้จักรยานแต่นี่เป็นบ้านหลังใหม่พอเรามีลูก2คนมันไม่พอแล้วสำหรับหลังนี้แค่ของเล่นชั้นล่างก็เต็มแล้ว ก็คิดถึงเวลาขยับขยายเราก็ถามน้องก้อยว่าเราจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตไหมก็ได้คำตอบเดียวกันว่าเราจะอยู่ที่นี่ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่แล้วก็ทำลงรูปในอินสตาแกรมมีแคปชั่นบอกว่านิดเดียวสู้ๆนะตูนเจ็บแต่จบ ต้องท่องไว้ทุกคนมีประสบการณ์สร้างบ้านก็คือมันไม่จบใช้เวลางบประมาณเกินที่คิดเวลา ซึ่งมันก็จริงเราก็ทำบ้านมาเสาเข็มปีครึ่งแล้วกำหนดไว้ว่าอย่าให้ไม่เกินปีใหม่นี้จะอยากจะย้ายเข้าไปอยู่แล้วก็บอกให้ตัวเองฮึบไว้ตั้งใจทำงานด้วยพยายามให้ถึงกำหนดวัน งบบานปลายไปเรื่อยๆเป็นหลังสุดท้ายในชีวิตที่จะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆคิดว่าปีใหม่น่าจะเสร็จ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ